สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ มาตามกันต่อสำหรับปฏิทินคำชะโนดนะครับ ในงวดล่าสุดได้ 29 ได้ 06 นะครับ 29 ก็อยู่ในวันที่ 16 นะครับ เสียดายนะครับที่เป็น 294 ก็พลาดไปแต้มเดียวนะครับ 294 293 โอ้พลาดแต้มเดียวนะครับ ส่วน 06 06 นี้เราได้จากตัวเลขชุดนี้นะครับ ที่เชฟมองว่ามันเป็น 06 นะครับ 06 นะครับ 6006 นะครับ เราได้จากตัวเลขชุดที่เป็นตัวเลขปริศนาสีแดงนะครับ แล้วก็แนวทางรวยงวดที่แล้วได้ 3 ตัวนะ 923 นะครับ 923 สำหรับแนวทางรวยนะครับ หวยซองเต็งหนึ่งก็ได้ล่างตรงๆนะ 06 นะครับ หวยซองเต็งหนึ่งก็ได้ล่างตรงๆ 01 18 เซียนได้ 72 นะได้ 92 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อในงวดของวันที่ 1 กรกฎาคมกันนะครับ นะครับ สำหรับ 1 กรกฎาคมนะครับ ไปดูกันที่ชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดนี้จะเป็นตัวเลขในชุดของ 1 กรกฎาคม ตัวเด่น 7718 สำหรับ 2 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวมี 429 702 ตัวรองเนาะ643 กับ 894 2 ตัวรอง 2 ตัวเด่นรองนะครับ ก็จะมี 41 83 29 มี 39 มี 65 มี 88 มี 79 นะครับ อันนี้ก็นะครับ ปกติข้างนี้จะเป็น 1 กรกฎานะครับ ข้างนี้จะเป็น 16 กรกฎานะครับ 16 กรกฎาก็จะมี 33 กับ 50 เป็นตัวเด่น ในชุด 2 ตัวนะครับ 3 ตัวจะมี 413 563 กับ 201 ส่วนตัวเลขที่อยู่ในงวดของวันที่ 1 งวดนี้นะครับ ตัวเด่น 540 นะครับ ตัวเด่น 540 พร้อมกับจับคู่ 2 ตัวที่ 57 58 59 51 52 56 47 48 49 41 42 46 นะครับ นี่นะครับ ก็ใครที่ตามแนวทางชุดนี้อยู่นะครับ 540 งวดที่แล้วเข้าเกือบจะมา 3 ตัวนะครับงวดที่แล้วให้ 492 มานะครับ ก็พลาดแต้มเดียวนะงวดนี้ 540 นะครับ มี 57 58 59 51 52 56 47 48 49 41 42 46 นะครับ ส่วนตัวเลขที่เป็นสีแดงนะครับ เม็ดเดียวหางเดียวนะครับงวดนี้ 542 เม็ดเดียวหางเดียวนะครับ 542 245 นะครับ 542 245 นะครับ แล้วก็มาดูที่ 18 เซียนนะครับ 18 เซียนงวดที่แล้วเข้า 2 ตัวล่างตรงๆ 06 792 ให้ 792 มางวดนี้ให้ 067 นะครับ มี 07 09 02 61 60 67 71 75 74 ส่วนเต็ง 1 งวดที่แล้วล่างนี้เด่นเข้า 06 ตรงๆนะครับ งวดนี้ให้ 27 23 22 เป็น 2 ตัวบน ส่วน 2 ตัวล่างให้ 3 มานะครับ มี 39 34 36 VIP กับลูกเทวดานะครับ VIP 819 มี 82 12 92 81 18 96 83 15 91 ลูกเทวดามี 24 กับ 78 เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวรอง 31 33 36 61 68 12 นะครับ เทพทันใจนะครับ เทพทันใจเด่นบน 6 นะครับ มี 6 5 6 8 6 2 เด่นล่างมี 4 นะครับ 41 46 44 แนะทางรวยนะครับ แนะทางรวยมี 4 แนะทางรวยคือ 508 แล้วก็ 402 งวดที่แล้ว 923 นะ งวดที่แล้ว 923 392 นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ งวดที่แล้วเข้า 3 ตัว งวดนี้มี 402 482 508 825 แล้วก็มี 40 42 48 45 52 58 เป็นตัว 2 ตัวนะครับ ชุดเด่นงวดนี้ 508 402 นะครับ เถ้าแก่น้อยกับราชาโชคนะครับ ราชาโชคเข้า 92 นะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ให้ 30 เม็ดเดียว งวดที่แล้วให้ 92 เม็ดเดียว ราชาโชคนะครับงวดนี้ 30 เม็ดเดียว มี 31 35 39 02 06 04 นะครับ ในชุด 2 ตัว ส่วนเถ้าแก่น้อยเม็ดเดียวหางเดียว 849 นะครับ เด่นหลัก 8 ก็จะเป็น 89 80 88 49 46 42 91 95 96 นะครับสำหรับเถ้าแก่น้อยนะครับอ้าวย้อนให้นิดนึงนะครับ 542 นะครับ เม็ดเดียว 542 นะครับ เม็ดเดียว แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ในวันที่ 1 นะครับ เป็น 540 นะครับ 540 มี 57 58 59 51 52 56 47 48 49 41 42 46 นะครับ ส่วนตัวเลขที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวเลขที่อยู่ด้านบนนะครับ ของกรกฎาคม ก็จะมี 7718 เป็นตัวเด่น 2 ตัวนะครับ แล้วก็มี 429702 มี 643894 เป็นตัวรองนะครับ 2 ตัวก็จะมี 41 83 29 65 39 88 79 ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขงวดนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับเอาใครอยากได้ตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ แนวทางปฏิทินชุดไหนอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะลงแนวทางให้ตามที่เพื่อนๆ FC อยากได้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับ